สวัสดีค่ะ กลับมาจากบางสะพานจังหวัดประจวบนะคะ เราก็เลยได้สับปะรดฉีกตามาด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีขายอยู่ตามทางนะคะ แล้วก็เป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบก็คือสับปะรดเนาะทีเนี้ยค่ะ เราก็ <coughs> ลองแงะอยู่พักหนึ่งซึ่งมันแงะไม่ออกทุกคน อันนี้เราใช้ มีดแงะมันออกมานะเดี๋ยวจะมาลองอีกหนึ่งวิธี เดี๋ยวจะลองคว้านตรงนี้นะคะ เพราะว่า ทางพ่อค้าเนี่ยเขาก็พูดมาว่ามันสามารถฉีกเป็นตาได้แล้วก็กินเป็นคำๆได้เลยนะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวจะลองเอามีดแงะตรงนี้นะคะ จะได้กินไหม จะได้กินไหม เดี๋ยวเปลี่ยนมีดก่อน จะเอาตรงเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย ออก เงี้ยเลยได้ไหม มันก็ฉ่ำแล้วนะเนี่ย นี่ ออกมาแบบนี้แล้วทุกคน อุ้ยขออภัย นี่ออกมาเป็นไทยนี้ได้จริงๆด้วย ฉ่ำเลยนะ ฉ่ำเลย ใช้พลังเยอะว่ะ นี่ค่ะทุกคน หวานฉ่ำเลย ข้อมือเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะ ขออนุญาตใช้มือใช้มีด นี่ค่ะ เละตุ้มเป๊ะแล้วมันเละตุ้มเป๊ะก็ได้แหละ แต่เราอาจจะไม่รู้วิธีของมัน ได้ โอเค เดี๋ยวมาให้ดูภาพรวมแป๊บนึง มาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ ฉีกเป็นตาแบบนี้นะ นี่ นี่ อย่าโฟกัสเล็บแม่นะ